หมู่บ้านเล็กๆทางภาคอีสานเงียบสงบตามวิถีชีวิตชาวบ้าน คนในหมู่บ้านส่วนใหญ่รู้จักกันหมดเพราะบ้านเรือนตั้งเรียงรายไม่ห่างกันนัก เวลากลางวันก็ได้ยินเสียงเด็กวิ่งเล่นบ้าง เสียงควายร้องบ้าง เสียงหมาเห่าบ้าง เป็นเรื่องปกติที่คนในชุมชนคุ้นเคย แต่เรื่องที่กำลังจะเล่านี้เกิดขึ้นกับต่อย หนุ่มวัย30กว่าๆที่เพิ่งย้ายกลับมาอยู่บ้านเกิดหลังจากไปทำงานในกรุงเทพมาหลายปี ต่อยกลับมาอยู่บ้านไม้สองชั้นของพ่อแม่ที่เสียไปแล้ว บ้านตั้งอยู่ริมถนนดินแดง มีรั้วไม้ไผ่พอเป็นสัญลักษณ์กั้นเขต บ้านข้างๆที่อยู่ติดกันนั้นเป็นบ้านร้าง ไม่มีใครอยู่มาหลายปีแล้ว ตั้งแต่เจ้าของบ้านประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตพร้อมกันทั้งครอบครัว ตอนแรกที่ต่อยกลับมาอยู่ใหม่ๆ ก็ไม่ได้คิดอะไร เขาคิดเพียงว่าบ้านข้างๆเป็นบ้านร้าง เงียบดี ไม่วุ่นวาย แต่สิ่งที่เขาเจอกลับทำให้ชีวิตที่คิดว่าจะสงบกลายเป็นคืนที่ยาวนานและเต็มไปด้วยคำถาม คืนแรกที่ต่อยกลับมาอยู่บ้าน เขาจำได้ว่าเป็นคืนวันพระพอดี หมู่บ้านเงียบสนิท มีเพียงเสียงกบเขียดร้องระงมจากทุ่งนา ต่อยนอนอยู่บนบ้านไม้เปิดพัดลมตัวเก่าๆที่ยังพอใช้งานได้ กำลังจะเคลิ้มหลับ แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงประหลาด มันเหมือนเสียงเครื่องดนตรีไทย เสียงกลอง เสียงพิณ เสียงแคนลอยมาแผ่วๆจากข้างบ้าน ตอนแรกเขานึกว่ามีใครเปิดวิทยุหรือไม่ก็เปิด YouTube เสียงดัง แต่เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างกลับเห็นบ้านข้างๆมืดสนิท ไม่มีไฟ ไม่มีเงาคน ต่อยพยายามบอกตัวเองว่าอาจจะเป็นเสียงจากบ้านอื่นในหมู่บ้านลอยมาตามลม แต่เสียงนั้นกลับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และแปลกตรงที่มันดังจากทิศทางเดียวคือบ้านหลังที่ติดอยู่กับบ้านเขา ไม่กี่นาทีต่อมาเสียงหัวเราะ เสียงคนคุยกัน เสียงเก้าอี้ขยับ เสียงช้อนกระทบจานก็ดังตามมา เหมือนกับว่ามีงานเลี้ยงเกิดขึ้น ต่อยใจเต้นแรง แต่ยังฝืนเดินออกไปชะโงกมองจากชานบ้าน ข้างบ้านยังคงมืด ไม่มีไฟ ไม่มีรถจอดสักคัน คืนนั้นต่อยแทบนอนไม่หลับ เสียงครึกครื้นยังดังต่อเนื่องจนเกือบตี 2แล้วค่อยๆเงียบหายไป เขานอนตัวแข็งอยู่บนที่นอนจนเช้า เช้าวันต่อมาต่อยลองเล่าให้ลุงเสริมเพื่อนบ้านที่อยู่ถัดไปอีกหลังฟัง ลุงเสริมมองหน้าต่อยแล้วถอนหายใจก่อนจะบอกว่า เอ็งเพิ่งมาอยู่ใหม่ก็เลยยังไม่รู้ บ้านข้างๆนั้นมันเคยมีเรื่องใหญ่ ลุงเสริมเล่าว่า บ้านหลังนั้นเมื่อ10 ปีก่อนเคยมีงานศพพร้อมกัน3 ศพในคืนเดียว เพราะเจ้าของบ้านคือครอบครัวที่ประสบอุบัติเหตุรถชนตายทั้งพ่อแม่ลูก ตอนนั้นหมู่บ้านเงียบสงัดแต่บ้านนั้นกลับเต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ เสียงพระสวดศพเสียงกลองยาวและเสียงเครื่องดนตรีงานบุญงานศพ หลังจากเผาศพเสร็จไม่มีใครกล้าอยู่บ้านก็ถูกทิ้งร้างนับตั้งแต่นั้น ต่อยฟังแล้วขนลุกซู่เขาไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้กับตัวเอง แต่ลึกๆเขาก็พยายามบอกตัวเองว่าอาจจะคิดไปเองหรือหูแว่วเพราะว่ามันไม่ใช่เพียงครั้งเดียว คืนต่อๆมาต่อยยังคงได้ยินเสียงเหมือนงานเลี้ยงงานบุญมาจากบ้านข้างๆ บางคืนมีเสียงผู้หญิงร้องเพลงหมอลำ เสียงเด็กหัวเราะวิ่งเล่นรอบบ้าน เสียงแก้วชนกันเสียงคนคุยกันคึกคักเหมือนวงเล่าแต่ทุกครั้งที่เขาลองชะโงกดูบ้านก็ยังคงว่างเปล่าและเงียบสนิท วันหนึ่งต่อยเริ่มทนไม่ไหวเขาตัดสินใจลองเดินไปดูที่บ้านหลังตอนหัวค่ำ ประตูบ้านปิดสนิทมีหญ้าขึ้นรกชัด มองเผินๆก็ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ทันทีที่เขาก้าวข้ามรั้วไม้ไผ่เข้าไป กลิ่นธูปที่ดับไปนานแล้วก็กลับโชยออกมาแผ่วๆเหมือนเพิ่งมีใครจุดไว้ ต่อยใจหวิวแต่ยังเดินต่อไปที่ใต้ถุนบ้าน ใต้ถุนมีแค่เศษไม้ผุๆและอิฐเก่าๆกองอยู่ เขาส่องไฟฉายดูแต่ก็ไม่เจออะไร แต่แค่ชั่วพริบตาเขากลับได้ยินเสียงเท้าคนเดินอยู่บนบ้านไม้ข้างบน เสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตเป็นจังหวะเหมือนคนเดินไปมา ต่อยรีบเงยหน้ามองแต่บ้านทั้งหลังก็มืดสนิทไม่มีไฟไม่มีใครอยู่แน่ๆหัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะกระเด็นออกมา รีบถอยหลังออกจากบ้านแล้ววิ่งกลับเข้าบ้านตัวเองทันที คืนนั้นต่อยฝันเห็นภาพประหลาดเขาฝันว่า มีคนกลุ่มหนึ่งนั่งกินข้าวอยู่ในบ้านหลางทุกคนแต่งชุดดำเหมือนงานศพแต่กลับหัวเราะ พอเขาเดินเข้าไปทุกคนพร้อมใจกันหันมามองหน้าซีดขาวดวงตาว่างเปล่าเหมือนไม่มีตาดำ แล้วมีเสียงแคนดังขึ้นมาแทรกในความเงียบ ต่อยสะดุ้งตื่นเหงื่อแตกพลั่กนาฬิกาบอกเวลาตี 3พอดี และสิ่งที่ทำให้เขาแทบหยุดหายใจก็คือ เขายังได้ยินเสียงแคนเสียงกลองและเสียงคนหัวเราะดังมาจากบ้านข้างๆจริงๆในขณะที่หมู่บ้านเงียบสนิท ตั้งแต่คืนนั้นต่อยไม่กล้าเดินออกไปไหนอีกเขาได้แต่แอบฟังเสียงเหล่านั้นอยู่ในบ้านของตัวเองทุกคืน เสียงมันดังเหมือนจัดงานอยู่จริงๆทั้งที่ไม่มีใครอาศัย แต่ที่แปลกคือ ทุกคืนเสียงจะเงียบลงตรงเวลาตี 3พอดีเหมือนมีคนปิดงาน หลังจากคืนนั้นต่อยเริ่มนับวันได้เลยว่าทุกคืนเขาจะต้องได้ยินเสียงจากบ้านหลังข้างๆไม่เคยขาดเสียงมันดังจนบางครั้งเหมือนลอยเข้ามาในบ้านของเขาเองด้วยซ้ำยังมีอยู่คืนหนึ่งที่เขาพยายามเปิดทีวีเสียงดังกบแต่ไม่ว่าจะเปิดเสียงดังแค่ไหน เสียงหัวเราะเสียงคนกินเหล้าเสียงแคนหมอลำก็ยังแทรกเข้ามาเหมือนอยู่ใกล้ๆหู ต่อยเริ่มกินไม่ได้นอนไม่หลับจนร่างกายซูบผอม เพื่อนบ้านบางคนเริ่มสังเกตได้ว่าต่อยเหมือนคนไม่ค่อยสบาย มีรอยคล้ำใต้ตาผิวซีดแต่ต่อยไม่กล้าเล่าให้ใครฟังมากนักเพราะกลัวถูกหาว่าเผลอ คืนหนึ่งที่เขาจำได้ไม่ลืมเลยคือ คืนวันเสาร์ตอนหัวค่ำ ต่อยกำลังนั่งกินข้าวอยู่ดีๆเสียงกลองเสียงพิณก็ดังขึ้นมาอีกแต่คราวนี้ต่างจากทุกครั้งเพราะเสียงนั้นมันไม่ใช่แค่ดังแผ่วๆ แต่กลับดังชัดเจนเหมือนมีวงดนตรีมาตั้งอยู่กลางลานบ้าน เสียงร้องโห่เสียงปรบมือเสียงคนตะโกนเชียร์ดังสนั่นราวกับงานบุญบั้งไฟ ต่อยชะโงกมองออกไปก็ยังคงเห็นบ้านร้างมืดสนิทแต่เสียงกลับดังเหมือนมีงานใหญ่กำลังเกิดขึ้น เขาพยายามนั่งนิ่งทำเป็นไม่สนใจ แต่แล้วสิ่งที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้นก็คือ เขาได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเขา ไอ้ต่อย มากินด้วยกันไหมมากินเหล้าขาวด้วยกันไหม เสียงนั้นดังมาจากข้างบ้านชัดถนัดเป็นเหมือนคนมายืนตะโกนเรียกหน้าบ้านร้าง ต่อยหน้าซีดเผือดขาแข็งทื่อไม่กล้าขยับเขาพยายามบอกตัวเองว่า นี่มันไม่จริงนี่มันแค่หูแว่ว แต่เสียงนั้นกลับดังซ้ำอีกครั้ง ต่อยมาเร็ว กินด้วยกัน ต่อยรีบลุกปิดไฟในบ้านทุกดวงนอนขดอยู่บนเตียงเอาผ้าห่มคลุมโปงหูยังคงได้ยินเสียงคนเรียกวนเวียนอยู่จนเกือบตี 3ถึงเงียบลง เช้าวันต่อมาเขาตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้ลุงเสริมฟังอีกครั้ง คราวนี้ลุงเสริมถอนใจยาวแล้วบอกว่า จะว่าแล้วว่ามันจะเรียกเอง ถ้าได้ยินเสียงเรียกชื่อจะได้ตอบเด็ดขาดไม่งั้นได้ไปอยู่กินกับมันแน่ ต่อยถามว่าหมายความว่ายังไง ลุงเสริมก็บอกเพียงว่า บ้านหลังนั้นผีมันแรง อยู่กันเป็นวงเหมือนคนมีงานบุญตลอดเวลา ชาวบ้านบางคนเคยเจอแล้วก็หายไปเลยไม่มีใครเห็นอีก ต่อยได้ฟังยิ่งขนลุกเข้าไปใหญ่เขาเริ่มลังเลว่าจะย้ายออกไปดีไหม แต่บ้านหลังนี้กลับเป็นบ้านของพ่อแม่ที่เขาตั้งใจจะกลับมาอยู่จนแก่เฒ่าอีกทั้งเขาก็ไม่มีที่จะไปแล้ว คืนนั้นเองต่อยตั้งใจว่าจะลองสังเกตทุกอย่างให้ชัดๆเขาไม่ปิดไฟบ้าน นั่งอยู่ตรงชานบ้านจนดึก เสียงเดิมก็ดังขึ้นอีก ทั้งแคนกองยาว เสียงคนพูดคุยเสียงผู้หญิงหัวเราะและกลิ่นคาวเหล้าขาวลอยมาแตะจมูกอย่างชัดเจน ต่อยมองไปที่บ้านร้างสายตาปรับกับความมืด เขาเห็นเหมือนเงาคนจำนวนมากกำลังเดินไปมาอยู่ใต้ถุนบ้านร้าง แต่เงานั้นไม่ได้มาจากไฟหรือแสงใดๆ มันเป็นเงาดำทึบที่เคลื่อนไหวเองได้ เหมือนคนหลายสิบกำลังจัดงานอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วจู่ๆเสียงหมอลำก็ดังขึ้นอย่างพร้อมเพรียง ต่อยเห็นเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากใต้ถุนบ้านร้างใส่ชุดไทยสวยงามแต่ใบหน้าขาวซีดแล้วรอยยิ้มกว้างเกินปกติ ผู้หญิงคนนั้นหันหน้ามามองเขาแล้วโบกมือเชิญชวน หัวใจต่อยเต้นแรงจนแทบระเบิดเขารีบวิ่งเข้าบ้านปิดประตูแน่นจนเช้า ตั้งแต่วันนั้นมา ต่อยเริ่มเห็นมากกว่าแค่ได้ยิน เขาเห็นคนเดินเข้าออกบ้านร้างเหมือนมีแขกมางานตลอดเวลา แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้ว่านี่ไม่ใช่คนจริงๆก็คือ ทุกคนที่เห็นหน้าแต่ไม่มีตาดำเลย ดวงตาขาวโพลนไปหมด หลังจากคืนนั้นต่อยเหมือนตกอยู่ในวงล้อมของสิ่งที่ไม่อาจหนีได้ เสียงงานเสียงคน เริ่มดังเร็วกว่าเดิม จากเดิมต้องดึกๆถึงจะได้ยินแต่ช่วงหัวค่ำก็เริ่มได้ยินแล้ว และสิ่งที่น่ากลัวคือ มันไม่ใช่แค่เขาที่เจอเพียงคนเดียว คืนวันหนึ่งไอ้อ่างเพื่อนสมัยเด็กที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันแวะมาหาต่อยเพราะได้ข่าวว่าเขาอยู่บ้านคนเดียว มันเอาข้าวกับเหล้ามากินเป็นเพื่อน ไอ้อ่างหัวเราะตอนที่ต่อยเล่าเรื่องบ้านร้างข้างๆมึงคิดไปเองไหมคนเฒ่าคนแก่เขาชอบเอาเรื่องเล่าเฮี้ยนๆให้คนกลัว บ้านว่างๆปล่อยโล่งๆมันก็เสียงลมพัดนั่นแหละ ต่อยก็ไม่อยากเถียงอะไรได้แต่นั่งกินเหล้ากับไอ้อ่างไปเรื่อยๆจน2 ทุ่มกว่าเสียงดนตรีหมอลำก็ดังขึ้นมาทันทีจากบ้านร้าง เสียงแคนกับกลองยาวประสานกันจนรู้สึกเหมือนอยู่กลางงานบุญจริงๆอ่างที่ตอนแรกหัวเราะเยาะก็ชะงักไปมือที่ถือแก้วเหล้าวางลงอย่างไม่รู้ตัว มึงได้ยินเหมือนกูไหม ต่อยถามเสียงสั่น อ่างพยักหน้าแทนคำตอบดวงตาลุกโพงมองไปที่บ้านร้าง เขาทั้งสองพยายามเพ่งมองในความมืดและครั้งนี้ไม่ใช่แค่เสียงแต่เขาเห็นชัดเจนว่าใต้ถุนบ้านร้างมีแสงตะเกียงริบหรี่ปรากฏขึ้นพร้อมเงาคนหลายสิบกำลังนั่งกินเหล้ากันจริงๆ บางคนลุกขึ้นเต้นยกมือโห่ร้องเหมือนในงานบุญบ้าน ทันใดนั้นเองเสียงผู้หญิงก็เรียกร้องมา อ่าง มากินด้วยกัน มามา อ่างสะดุ้งสุดตัวหันควับไปทางต่อย เฮ้ยมันเรียกกูมันเรียกชื่อกู ยังไม่ทันมีใครทำอะไรอ่างลุกพรวดเหมือนถูกชักนำวิ่งตรงไปทางรั้วบ้านร้าง ต่อยรีบวิ่งตามไปคว้าแขนไว้เต็มแรงตะโกนเรียก ไอ้อ่างอย่าไปมึงอย่าไป อ่างดิ้นเหมือนคนถูกสะกด เสียงหัวเราะจากบ้านร้างดังลั่นขึ้นพร้อมกันแล้วกับแขกในงานกำลังรออ่างเข้าไปจริงๆ ต่อยพยายามฉุดกระชากอยู่นานจนไอ้อ่างเหมือนสะดุ้งตื่น น้ำตาไหลพรากแล้วรีบวิ่งกลับเข้าบ้านต่อยทั้งที่ตัวสั่นงันงก คืนนั้นทั้งสองไม่ได้นอนเลย นั่งกอดเข่ามองหน้ากันจนสว่าง รุ่งเช้าอ่างรีบกลับบ้านตัวเองโดยไม่พูดอะไรมาก วันต่อมาก็มีข่าวว่ามันป่วยหนักมันถูกดูดแรงกายแรงใจไปหมดตัวซูบผอมหน้าตาซีดจนชาวบ้านเริ่มซุบซิบว่า อาจถูกผีบ้านร้างจองเอาไว้แล้ว ต่อยยิ่งหวาดกลัวไม่รู้จะทำยังไง เขาลองไปวัดเอาน้ำมนต์มาปะพรมนอน แต่ทุกคืนเสียงงานก็ยังคงดังเหมือนเดิมไม่เคยเงียบ บางครั้งเขาได้ยินเสียงคนเดินขึ้นบันไดบ้านตัวเองทั้งที่เขาล็อกประตูหน้าต่างแน่นแล้ว จนกระทั่งคืนหนึ่งเกิดเหตุการณ์ที่ต่อยจะไม่มีวันลืม เวลาประมาณตีหนึ่งเขาตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงกลองยาวดังสนั่นผิดปกติ คราวนี้มันไม่ใช่แค่ข้างบ้านแต่เหมือนอยู่ใต้ถุนบ้านของเขาเอง เขารีบคว้าไฟฉายเดินออกมาส่องยังใต้ถุน ภาพที่เห็นทำเอาเขาแทบหยุดหายใจ ใต้ถุนบ้านมีคนนับสิบกำลังกินเหล้านั่งล้อมวงเต็มไปหมด ทุกคนหันหน้าขึ้นมาพร้อมกันทันทีที่ไฟฉายส่องไป ใบหน้าซีดขาวดวงตาขาวโพลนไม่มีตาดำเลยสักคน ท่ามกลางความเงียบชั่วขณะมีผู้ชายคนหนึ่งลุกขึ้น เขาหน้าตาเหมือนหัวหน้าครอบครัวเจ้าของบ้านร้างที่ตายไปแล้วชาวบ้านยังจำได้ติดตา ผู้ชายคนนั้นยกแก้วเหล้าขึ้นมาชูแล้วพูดเสียงดังฟังชัดว่า ต่อยเอ็งอยู่บ้านข้างๆ มาร่วมวงด้วยกันมา เสียงโห่เฮดังลั่นขึ้นพร้อมกัน แขนขาของต่อยแข็งทื่อเหมือนถูกตึง เขาพยายามวิ่งหนีแต่เหมือนร่างไม่เชื่อฟังได้ยินแต่เสียงหัวเราะไล่ตามหลังมาติดๆเขากรีดร้องสุดเสียงก่อนจะล้มทั้งยืน ต่อยฟื้นอีกทีตอนเช้าอยู่บนบ้านของตัวเอง มีเพื่อนบ้านมาเคาะปลุกเพราะได้ยินเสียงร้องเมื่อคืน ร่างกายของเขาอ่อนแรงเหมือนถูกดูดพลังไปหมดข้าวปลาแทบไม่ได้กินตั้งแต่วันนั้น หลังจากเหตุการณ์นั้นอีกไม่นานต่อยตัดสินใจเก็บข้าวของหนีออกจากบ้านกลับเข้ากรุงเทพแม้ไม่มีงานทำแน่นอนแต่เขาบอกกับใครๆว่าไม่อยากอยู่แล้วบ้านนั้นเขาขอทิ้งไว้ ส่วนไอ้อ่างเพื่อนที่ถูกเรียกชื่อวันนั้นป่วยทรุดหนักเรื่อยๆไม่ถึง3 เดือนก็เสียชีวิตชาวบ้านล่ำลือกันปากต่อปากว่ามันไปอยู่กินกับข้างบ้านแล้ว ตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านนี้ไม่มีใครกล้าอยู่ใกล้บ้านร้างนั้นอีกเลย ถึงเวลากลางคืนชาวบ้านทุกหลังจะปิดบ้านเงียบไม่ออกไปไหน แม้แต่เสียงหมาก็ไม่เห่าเหมือนรู้กันดีว่า ข้างบ้านมันยังมีงานอยู่ตลอดเวลา เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ ข้างบ้านมีงาน ขอบพระคุณครับ